ว่าด้วยความตรึกเก้าอย่าง คำว่าความตรึกในคำว่าความตรึกเป็นเหตุเที่ยวไปของสัตว์โลกนั้น ได้แก่ความตรึกเก้าอย่างคือ หนึ่ง ความตรึกในกาม สอง ความตรึกในความพยาบาท สาม ความตรึกในความเบียดเบียน สี่ ความตรึกถึงญาติ ห้า ความตรึกถึงชนบท หก ความตรึกถึงเทพเจ้า เจ็ด ความตรึกเกี่ยวเนื่องด้วยความเป็นผู้เอ็นดูผู้อื่น แปด ความตรึกเกี่ยวเนื่องด้วยลาภสักการะและความสรรเสริญ เก้า ความตรึกเกี่ยวเนื่องด้วยความไม่ดูถูก ดูหมิ่น เหล่านี้เรียกว่าความตรึกเก้าอย่าง ความตรึกเก้าอย่างเหล่านี้เป็นเหตุสัญจรเที่ยวไป คือท่องเที่ยวไปในโลก คือสัตว์โลกสัญจรไป เที่ยวไป ท่องเที่ยวไปด้วยความตรึกเก้าอย่างเหล่านี้ รวมความว่า ความตรึกเป็นเหตุเที่ยวไปของสัตว์โลกนั้น คำว่าตัณหา ในคำว่าเพราะละตัณหาได้เราจึงเรียกว่านิพพาน ได้แก่ รูปตัณหา สัทธตัณหา คันธตัณหา รสตัณหา โผฏฐัพพตัณหา ธรรมตัณหา คำว่าเพราะละตัณหาได้เราจึงเรียกว่านิพพาน อธิบายว่า เพราะละ คือเพราะเข้าไปสงบ เพราะสลัดทิ้ง เพราะระงับตัณหาได้ เราจึงเรียก คือกล่าว พูด บอก แสดงชี้แจงว่า นิพพาน รวมความว่า เพราะละตัณหาได้ เราจึงเรียกว่านิพพาน ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบว่า สัตว์โลกมีความเพลิดเพลินเป็นเครื่องประกอบไว้ ความตรึกเป็นเหตุเที่ยวไปของสัตว์โลกนั้น เพราะละตัณหาได้เราจึงเรียกว่านิพพาน เจ็ดสิบเก้า ท่านอุทัยทูลถามว่า ข้าพระองค์มาเฝ้าเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า สัตว์โลกมีสติเที่ยวไปอยู่อย่างไร วิญญาณจึงดับสนิท ขอฟังพระดำรัสนั้นของพระองค์ คำว่าสัตว์โลกมีสติเที่ยวไปอยู่อย่างไร อธิบายว่า สัตว์โลกมีสติสัมปชัญญะ เที่ยวไป คืออยู่ เคลื่อนไหว เป็นไป เลี้ยงชีวิต ดำเนินไป ยังชีวิตให้ดำเนินไปอย่างไร รวมความว่า สัตว์โลกมีสติเที่ยวไปอยู่อย่างไร คำว่าวิญญาณจึงดับสนิท อธิบายว่า วิญญาณจึงดับ คือเข้าไปสงบ ถึงการตั้งอยู่ไม่ได้ ระงับไป รวมความว่า วิญญาณจึงดับสนิท คำว่าข้าพระองค์มาเฝ้าเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาค อธิบายว่า พวกข้าพระองค์มาเฝ้า คือเป็นผู้มาเฝ้าแล้ว มาเข้าเฝ้าแล้ว มาถึง ถึงพร้อมแล้ว เป็นผู้มาถึงพร้อมกับพระองค์แล้ว เพื่อทูลถาม คือทูลปุจฉาทูลขอ ทูลอัญเชิญ ทูลให้พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประกาศ รวมความว่า ข้าพระองค์มาเฝ้าเพื่อ ทูลถามพระผู้มีพระภาค คำว่านั้นในคำว่า ขอฟังพระดำรัสนั้นของพระองค์ อธิบายว่า พวกข้าพระองค์ขอฟัง คือเรียน ทรงจำ เข้าไปกำหนดพระดำรัส คือคำที่เป็นแนวทางเทศนา คำสั่งสอน คำที่พร่ำสอน รวมความว่า ขอฟังพระดำรัสนั้นของพระองค์ ด้วยเหตุนั้น พราหมณ์นั้นจึงกราบทูลว่า ข้าพระองค์มาเฝ้าเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า สัตว์โลกมีสติเที่ยวไปอยู่อย่างไร วิญญาณจึงดับสนิท ขอฟังพระดำรัสนั้นของพระองค์ แปดสิบ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า สัตว์โลกไม่ยินดีเวทนา ภายในและภายนอก มีสติเที่ยวไปอยู่อย่างนี้ วิญญาณจึงดับสนิท